โอ้ น่าสะออนจังเลยเนาะโห อันนี้ อันนี้แม่แมว อืม อันนี้ลูกแมว ลูกแมวสี่ตัว อืม อืม อันนี้แมวโข่ง อันนี้แมวโข่ง แมวเด็กโข่ง โตปันนี้แล้ว โตเท่าแม่มันแล้ว มันก็ยังจะดูดนมแม่ โอ้แมวเด็กโข่ง อืม อืม แย่งตัวน้อยดุ ดูด เอ๊ะเนี่ย มานี่ ออกมานี่ อืมอืม อืมอืมอืม อืม มึง มึง โตแล้ว มึงจะมาดูดนมแม่มึงอีกโอ้ย ตายแล้วแค่สี่ตัวก็พอแล้วห่ามึงนี่ อืม